กองทัพอากาศไทยถือเป็นหนึ่งในเหล่าทัพที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการป้องกันประเทศ การรักษาอธิปไตยทางอากาศ และการสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายครั้งที่สังคมทั่วไปจะเห็นการแสดงแสนยานุภาพในงานวันกองทัพอากาศ การฝึกบินปกติหรือการซ้อมรบกับประเทศพันธมิตร แต่มีอีกหนึ่งด้านที่แทบไม่ค่อยเปิดเผยต่อสาธารณะเลย นั่นคือการฝึกซ้อมลับการฝึกที่ไม่ได้ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่กลับมีความหมายต่อการเสริมสร้างขีดความสามารถในการรบของไทยอย่างมหาศาล เรื่องราวเหล่านี้กลายเป็นเหมือนตำนานเล็กๆที่พูดกันในแวดวงทหารการบิน และวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังของสิ่งที่ถูกเรียกว่า การฝึกซ้อมลับของกองทัพอากาศไทย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องมีการฝึกซ้อมลับ ทำไมไม่เปิดเผยต่อสาธารณะเหมือนการฝึกคอบราโกหรือแฟลคอนสไตรค์คำตอบคือเพราะการฝึกแบบลับนั้นเกี่ยวข้องโดยตรงกับแผนการรบจริง แท็กติกเชิงลึกและการประเมินสมรรถนะของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะถูกนำมาใช้ในสถานการณ์จริง หากถูกเปิดเผยต่อคู่แข่งหรือประเทศที่อาจเป็นภัยคุกคามในอนาคต ย่อมทำให้ไทยเสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ การเก็บทุกอย่างไว้ในความลับจึงเป็นสิ่งจำเป็น มีรายงานจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงว่า กองทัพอากาศไทยมักจะจัดการฝึกซ้อมในยามค่ำคืน บางครั้งใช้สนามบินทหารขนาดเล็กที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก บางครั้งก็ใช้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคใต้ที่ห่างไกลจากสายตาของประชาชนทั่วไป นักบินได้รับคำสั่งแบบฉับพลันมีการใช้ระบบสื่อสารเฉพาะเพื่อควบคุมความปลอดภัยของข้อมูล เป้าหมายขององค์การฝึกคือการจำลองสถานการณ์การโจมตีฉับพลัน การสกัดกั้นข้าศึกการตอบโต้ด้วยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ และการโจมตีเชิงลึกในพื้นที่ห่างไกล หนึ่งในภารกิจที่ถูกพูดถึงบ่อยคือการฝึกบินต่ำเพื่อหลบเรดาร์ นักบินของกองทัพอากาศไทยต้องเรียนรู้การบินในระดับความสูงเพียงไม่กี่สิบเมตรเหนือพื้นดิน ด้วยความเร็วสูงสุดของเครื่องบินขับไล่เช่น F-16 หรือ JAS-39 Gripen เพื่อหลบหลีกการตรวจจับของระบบเรดาร์ฝ่ายตรงข้าม การฝึกเช่นนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง เพราะเพียงการคำนวณผิดพลาดเล็กน้อยก็อาจหมายถึงอุบัติเหตุร้ายแรง แต่การฝึกแบบนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ไทยมีความพร้อมหากต้องเข้าสู่สงครามอากาศในภูมิประเทศจริง อีกหนึ่งการฝึกที่ถือเป็นจุดเด่นคือการปฏิบัติการทางอากาศร่วมกับหน่วยป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้น การใช้ระบบเรดาร์ตรวจการการยิงขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ และการทำงานร่วมกับศูนย์ควบคุมและรายงานทางอากาศ หรือ Air Command and Control Center ในสถานการณ์สมมุติที่มีการบุกรุกน่านฟ้าแบบไม่คาดคิด การฝึกในลักษณะนี้ถูกเก็บเงียบ เพราะเป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนมาก หากศัตรูรู้ว่าไทยมีแผนตอบสนองอย่างไรในแต่ละขั้นตอน ก็จะสามารถหาทางหลีกเลี่ยงได้ ไม่เพียงแต่การฝึกภายในประเทศเท่านั้น ยังมีข้อมูลว่ากองทัพอากาศไทยได้จัดการฝึกซ้อมแบบลับร่วมกับกองทัพของมิตรประเทศบางชาติในลักษณะที่ไม่เป็นทางการ เช่นการบินคู่กับเครื่องบินของกองทัพสหรัฐอเมริกา หรือสิงคโปร์โดยไม่ปรากฏในข่าวใหญ่โตเหมือนการฝึกคอบราโกจุดประสงค์ก็เพื่อทดสอบยุทธวิธีจริงที่ไม่สามารถเปิดเผยสู่สาธารณะได้ ข้อมูลเหล่านี้แม้ไม่ถูกเผยแพร่ แต่ก็ถูกนำไปใช้ในการปรับปรุงสมรรถนะของกองทัพอากาศไทยอย่างต่อเนื่อง การฝึกลับยังรวมถึงการทดสอบอาวุธใหม่ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่นล่าสุดที่ไทยจัดหามา การทดสอบระบบเรดาร์ของกริปเปนหรือแม้แต่การลองใช้ระบบอากาศยานไร้คนขับในภารกิจสอดแนม เมื่อใดก็ตามที่กองทัพอากาศไทยได้รับอาวุธใหม่ สิ่งแรกที่ต้องทำคือการทดสอบอย่างลับๆเพื่อดูว่ามีประสิทธิภาพตามที่ผู้ผลิตกล่าวอ้างหรือไม่ และนักบินสามารถใช้งานได้จริงในสถานการณ์กดดันหรือไม่ การทดสอบเหล่านี้ไม่อาจทำแบบเปิดเผยได้ เพราะจะทำให้คู่แข่งได้รับข้อมูลตรงไปตรงมา อีกหนึ่งมิติที่สำคัญคือการฝึกสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Warfare ซึ่งถือว่าเป็นสนามรบใหม่ของศตวรรษที่ 21 กองทัพอากาศไทยได้ทุ่มเททรัพยากรเพื่อฝึกซ้อมการรบในมิติไซเบอร์ การก่อกวนสัญญาณเรดาร์ การป้องกันการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ และการใช้ระบบรบกวนคลื่นเพื่อทำให้ขีปนาวุธของศัตรูหลงทิศทาง การฝึกเหล่านี้แทบจะไม่มีทางที่สาธารณชนจะได้เห็น เพราะเป็นการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในโลกของสัญญาณและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไม่ใช่ในสนามรบที่มองเห็นด้วยตา สำหรับนักบินที่เข้าร่วมการฝึกลับนั้น ต้องผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวด ไม่ใช่นักบินทุกคนที่จะได้รับสิทธิ์ การฝึกในลักษณะนี้ต้องใช้ทั้งความชำนาญ ประสบการณ์ และความกล้าหาญนักบินจะถูกทดสอบทั้งทางกายและจิตใจ ถูกส่งเข้าสู่สถานการณ์ที่เสมือนจริงมากที่สุด และถูกประเมินอย่างละเอียดเพื่อดูว่าใครจะสามารถเป็นผู้นำฝูงบินในภารกิจจริงได้ ความลับถูกเก็บรักษาอย่างเข้มงวด แม้แต่ครอบครัวของนักบินก็ไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ เบื้องหลังการฝึกลับยังสะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างเหล่าทัพ กองทัพบกและกองทัพเรือต้องทำงานประสานกันกับกองทัพอากาศ เพราะสงครามยุคใหม่ไม่ได้มีแค่การรบในอากาศอย่างเดียว แต่ยังต้องอาศัยการโจมตีจากหลายมิติ เช่นการใช้กองเรือยิงสนับสนุนการส่งกำลังบกยึดพื้นที่และการใช้โดรนลาดตระเวนดังนั้นการฝึกลับของกองทัพอากาศจึงมักจะเชื่อมโยงกับการซ้อมรบของเหล่าทัพอื่น แม้ว่าจะไม่ปรากฏในข่าวแต่ก็เกิดขึ้นจริงในเงามืด นอกจากนี้ยังมีการฝึกซ้อมเพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่ไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบ เช่นการสกัดกั้นเครื่องบินที่บินเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต การตอบโต้ภัยก่อการร้ายที่อาจจี้เครื่องบินโดยสาร หรือแม้แต่การใช้เครื่องบินลำเลียงและเฮลิคอปเตอร์ในการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติ ภารกิจเหล่านี้ถูกซ้อมอย่างเงียบๆเพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อถึงเวลาจริง กองทัพอากาศสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ การเก็บทุกอย่างเป็นความลับอาจทำให้คนทั่วไปไม่รู้ว่ากองทัพอากาศไทยทำอะไรบ้าง แต่ในความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้คือหลักประกันความมั่นคงของชาติ หากวันหนึ่งเกิดวิกฤตการณ์ที่คาดไม่ถึง คนไทยทุกคนจะได้เห็นผลลัพธ์จากการฝึกซ้อมเหล่านี้ที่ทำให้กองทัพอากาศไทยพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับภัยคุกคามทุกรูปแบบ เรื่องราวการฝึกลับของกองทัพอากาศไทยยังคงถูกเก็บงำไว้มากว่าที่ถูกเปิดเผย สิ่งที่เรารู้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริง แต่เพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เห็นว่า กองทัพอากาศไทยไม่ได้หยุดนิ่งหรือพึ่งพาเพียงการจัดแสดงกำลังที่สาธารณชนเห็น การฝึกที่แท้จริงการสร้างนักบินที่แข็งแกร่งและการพัฒนากลยุทธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในโลกแห่งความลับที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึง